วันนี้ขอพาทุกคนมารู้จักกับ operator สาวสายลุยจากออสเตรเลีย ผู้ที่ไม่ได้มาแจกเวจไมให้ชิม แต่จะมาแจกกับดักหนามให้ศัตรูได้เดินเหยียบเหมือนเผลอเหยียบเลโก้บนพื้นเวลาที่มองไม่เห็น นั่นคือ Gridlock หรือชื่อเต็ม Territorial Ferrous เจ้าของฉายาราชินีหนามที่เปลี่ยนเส้นทางเดินธรรมดาให้กลายเป็นสนามตะปูได้ในพริบตา จุดเด่นของ Gridlock คือ Trax Stinger หรือกับดักหนามจำนวน 4 กระปุก ที่โยนลงพื้นปุ๊บก็จะแตกกระจายกลายเป็น patch หกเหลี่ยมรูปทรงรังผึ้งที่ขยายพื้นที่เป็นวงกว้าง โดย 1 กระปุกจะขยายได้สูงสุด 19 patch ซึ่งศัตรูที่เหยียบจะเสียเลือด เดินช้าลง และเกิดเสียงเวลาเดิน จึงเหมาะกับการปิด rotation ของศัตรู ป้องกัน flank และบีบบังคับให้ defender ต้องเลือกเส้นทางอื่น แต่ Trax Stinger ก็สามารถโดนแก้ทางได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการยิงทำลาย การระเบิด ADS ของ Jaeger ที่ตรวจจับและทำลาย gadget ได้ หรือแม้แต่กระทั่ง magnet ของ Wamai ก็สามารถดูด Trax Stinger ให้กับดักหนามไปกระจายผิดที่ก็ได้เช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้คือศัตรูสามารถยิง Trax Stinger ระหว่างกลางได้ และจะหยุดขยายเฉพาะ patch ที่ถูกยิง แต่ส่วนที่เหลือก็ยังจะขยายต่อไป Gridlock เป็น operator ที่มีเกราะ 3 ความเร็ว 1 คือหนา ถึกแต่ช้า วิ่งตามเพื่อนไม่ทัน แต่ศัตรูก็วิ่งตามเธอไม่ทันเช่นกัน เพราะมัวแต่วิ่งยิงหนามของเธออยู่นั่นเอง จึงทำให้ทีมนั้นได้เดินเกมอย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการกัน flank ล็อกประตู โถง บันได โดยการกางกับดักหนามทิ้งไว้ และ Gridlock นั้นก็ไม่ได้มีดีแค่กับดักหนาม แต่เธอยังพกปืนที่จัดว่าเด็ด โดยอาวุธหลักของเธอก็จะมี F90 ปืนไรเฟิลคู่ใจของชาว Aussie ที่มีต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลีย เรียกได้ว่าเป็นของประจำบ้านเกิด Gridlock เลยทีเดียว จุดเด่นหลักๆของมันก็คือ balance ทุกด้าน ทั้งเสถียร ยิงง่าย recoil คุมสบาย เหมาะสำหรับมือใหม่สุดๆ M249 SAW ปืนกลเบาที่ชื่อเบา แต่ไม่เบาเหมือนชื่อเลย เป็น LMG ของสายบุกที่ขึ้นชื่อได้ว่ากระสุนคือชีวิต พอมี magazine 100 นัดที่ติดมา สามารถยิงได้ยาวๆ ยิงรัวๆ ได้นานเหมือนนั่งกดปุ่ม auto fire ในส่วนอาวุธรองก็จะมี Super Shotty ลูกซองพกพาจิ๋วแต่แจ๋ว ใช้เปิดกำแพงเล็กๆ สร้าง rotation หรือเปิดลายมุมยิงก็ได้เช่นกัน SDP 9mm เป็นปืนพก semi-auto ที่เรียบง่ายแต่เสถียร เหมาะกับทุกสถานการณ์ที่ปืนหลักไม่พร้อม ในส่วนอุปกรณ์เสริมก็สามารถเลือกได้ตามแผน ไม่ว่าจะเป็น Smoke Grenade ทำให้เกิดควันสีขาวหนาทึบใช้บังวิสัยทัศน์ของศัตรู Frag Grenade เคลียร์ gadget ของศัตรูรวมถึงสามารถส่งศัตรูไปอิเซไกก็ได้เช่นกัน Impact EMP Grenade ปิดการทำงานของอิเล็กทรอนิกส์ gadget ได้ชั่วคราว แต่ก็มีข้อควรระวังสำหรับการเล่น Gridlock นั่นก็คือ Trax Stinger นั้นมีจำกัด เพราะฉะนั้นอย่าวางกับดักหนามในตำแหน่งที่เปิดโล่งมากจนเกินไปหรือวางมั่ว ควรวางในจุดที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นจุดกัน flank หรือมุมต่างๆที่ศัตรูสามารถเดินเข้ามาได้จะดีกว่า Gridlock จึงเหมาะกับผู้เล่นที่อยากเป็นหลังบ้านที่มั่นคงของทีม ที่ไม่ได้เน้นความเร็ว แต่เน้นความชัวร์เธอคือแท้งหนาๆที่แบก Trax Stinger ไว้ป่วน Defender เป็นสายที่ทำให้เพื่อนบุกได้อย่างปลอดภัย เหมือนมีประกันชีวิตติดหลังอยู่ตลอดเวลา ใครที่อยากเป็นตัวกัน flank ของทีม Gridlock นั้นคือคำตอบ สรุป Gridlock คือ operator ที่คุมแผนที่สำหรับทีมบุก ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์สร้างความยุ่งยากให้กับทีมฝั่งรับ และเสริมสร้างความได้เปรียบให้กับทีมฝั่งบุก เธอคือตัวปิดเกมที่ทำให้ทีมบุกได้มั่นใจว่าไม่มีใครมาแทงหลังได้แน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและบอกกับเพื่อนคุณว่า ความรักอาจทำให้เจ็บที่ใจ แต่ถ้าเหยียบหนามของ Gridlock รับรองเจ็บที่เท้าแน่นอน